ล้อต๊อก ตลกสยามสี่แผ่นดิน ตอนที่สอง ก่อนจะรับฟังเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องอ๋อต้องขอขอบพระคุณมากครับ ที่ไม่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปที่แล้ว เราได้พูดถึง เมื่อตลกมาจีบนางเอกละครอย่างสมจิต ทรัพย์สำรวยจนได้แต่งงานกัน ในคลิปนี้เป็นตอนที่สองเป็นเรื่องราวบางส่วนของล้อต๊อก ตลกสยามสี่แผ่นดิน เดิมทีนั้นสมัยเล่นละครสวงก็ยังคงใช้ชื่อเดิมในการแสดง กระทั่งไปแสดงละครเรื่องใกล้เกลือกินเกลือ ของวิหกภูลสิทธิ์ ได้ให้สวง มารับบทเป็นเสีย ซึ่งในชื่อว่า ล้อต๊อก โดยมีอบบุญศักดิ์หรือต่อมาที่รู้จักกันดีในนามของอบบุญติดที่เล่นเป็นเถ้าแก่ ร่วมแสดงอยู่ด้วย ปรากฏว่า บทเสียล้อต๊อกเล่นได้ฮาเข้าถึงใจประชาชนคนดูนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้ชมจึงเรียกติดปากสวงว่าเสียล้อต๊อก แล้ววันหนึ่งขณะเล่นละครอยู่กับคุณสัมพันธ์อุมากูล เจ้าของคณะละครที่ล้อต๊อกเล่นอยู่นั้น ก็ได้ชักชวนให้ล้อต๊อกมาแสดงภาพยนตร์เรื่องสั้น ในเรื่อง วันจักรยาน เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และนั่นเป็นครั้งแรกของการก้าวสู่วงการแสดงภาพยนตร์ของล้อต๊อก ในเวลาเดียวกันนั่นเองก็เป็นช่วงเวลาที่การละครเวทีเสื่อมสลายลง แต่กลุ่มนักแสดงก็เกิดขึ้นมาใหม่ ดังอาทิเช่น กลุ่มศิลปินตลกชุดสามเกอ อันประกอบไปด้วยสมพงษ์พงษ์มิตรดอกดินกัญญามาน และล้อต๊อก โดยมีคุณจุมพลปัทมิน ร่วมแสดงในคณะโดยแสดงเป็น ผู้หญิงร่างยักษ์ที่ชอบปะทะคารมกับสามเกอ ตลกสามเกอโด่งดังเป็นอย่างมากมีงานแสดงเข้ามาอย่างเยอะมาก จนกระทั่งสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม กำเนิดเกิดขึ้นมา คณะสามเกอ ก็มีโอกาสไปโลดแล่นอยู่บนจอทีวี ด้วยความโด่งดังของตลกทั้งสาม ทำให้ทั้งหมดที่จะสร้างหนังขึ้นมาสามเรื่อง โดยใช้ชื่อเรื่องหลักว่าสามเกอ โดยแยกเป็นตอนๆต้องบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้ ได้เอานิยายเรื่องสั้นของปออินทรปาริศชุดสามเกอ พลนิกรกิมหงวนมาสร้าง ล้อต๊อกนั้น ก็ทำเรื่อง สามเกลอกระยาจกโดยเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมบุรีทำรายได้ดีพอสมควร สำหรับคุณดอกดินกัญญามาน ก็ทำเรื่อง สามเกลอเจอจานผี ก็ทำรายได้ดีเช่นเดียวกัน ส่วนคุณสมพงษ์พงษ์มิตรนั้น ก็ทำเรื่อง สิงห์กองปราบซึ่งของสมพงษ์พงษ์มิตรนั้นเข้าลงฉายที่โรงหนังพัฒนากรแต่รายได้ ไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ความโด่งดังของคณะสามเกลอ ก็มาจากการแสดงสดมีมากกว่าทำให้ทั้งหมดไม่มีเวลาคิดเรื่องสร้างหนังอีกเลยจึงได้หยุดคิดจะสร้างไปพักใหญ่ๆ ก็จะกลับมารับสร้างหนังต่อในเวลาต่อมา ดอกดินกัญญามานหนึ่งในสามเกลอ เริ่มงานสร้างหนังขึ้นมาอีกโดยการซื้อหนังที่สร้างค้างไว้ นั่นก็คือเรื่องทับทิม มาเข้าฉายก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสี่ ต่อมา ล้อต๊อกก็เริ่มหันมาสร้างบ้าง โดยภายหลังเสน่ห์กุมารชุนเพื่อนสนิทที่เคยตั้งคณะตลกด้วยกัน ก็มาประสบความสำเร็จในการสร้างหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงในปีพศสองพันห้าร้อยสอง ในนามเสน่ห์ศิลป์ภาพยนตร์ เสน่ห์กุมารชุนก็ได้ชวนให้ล้อต๊อกมาสร้างหนังดูบ้าง ล้อต๊อกนั้นก็คิดอยู่นาน จึงได้ปรึกษากับสมจิตทรัพย์สำรวย จึงตัดสินใจเอาเงินที่เก็บมาทั้งหมด มาสร้างเป็นภาพยนตร์ ในบทประพันธ์ที่กำลังเป็นละครยอดฮิตในขณะนั้น นั่นคือเรื่องใจเดียว ของเสนีบุษปเกตมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ใจเดียว จึงเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในนามของ ต๊อกบูมภาพยนตร์ ซึ่งผู้กำกับหนังก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล เป็นผู้กำกับคู่บุญของเสน่ห์โกมารชุน นั่นคือ รังสีทัศนพยัคฆ์ เพราะเป็นหนังเรื่องแรกของล้อต๊อก เลยสร้างให้ยิ่งใหญ่เอาสองพระเอกดังยุคนั้นนั่นคือ ชนะศรีอุบล มาประชันบทบาทกับมิตรชัยบัญชา ส่วนนางเอก ก็ไม่ได้หาไกลที่ไหนเอารัชนีจันทรังสี ภรรยาของคุณเสนีบุษปเกต ผู้ประพันธ์เรื่องนี้มาเป็นนางเอก เรื่องแรกผ่านไปด้วยดี จากนั้น ก็สร้างผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยทีมงานเดิมๆทั้งหมด ผลงานการสร้างเรื่องต่อมา ก็จะมี ภาพยนตร์ไทยเรื่องพนาสวรรค์ ในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ภาพยนตร์ไทยเรื่องหัวใจเถื่อน ในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ภาพยนตร์ไทยเรื่องผ้าไพมณี ในปีพศสองพันห้าร้อยแปด ภาพยนตร์ไทยเรื่อง วังไผ่ ในปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ภาพยนตร์ไทยเรื่องแสนรัก ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ และภาพยนตร์ไทยเรื่องแสนสงสาร ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ภาพยนตร์ไทยเรื่องกามเทพลวง ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง และ ภาพยนตร์ไทยเรื่องไอ้แดง ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้น ผลงานของต๊อกบูมภาพยนตร์ที่เป็นผลงานที่โดดเด่นและถือว่า ล้อต๊อกเล่นได้ดีที่สุดในยุคหนัง สิบหก มม นั่นก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่องแสนรัก เพราะหนังเรื่องนี้ ล้อต๊อกไม่เพียงแต่เล่นตลกเท่านั้น แต่ล้อต๊อก ก็ยังรับบทเป็นผู้เสียสละ ที่สามารถเลี้ยงน้ำตาให้กับคนดูได้อย่างท่วมลงในขณะนั้น มิตรชัยบัญชา พระเอกแสนดีตลอดกาล มารับบทเป็นลูกบุญทิ้ง ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อผู้ยากจน ที่รักลูกชายที่เก็บมาเลี้ยง มากกว่าใครในโลก นอกจากเป็นนักแสดงตลก ผู้กำกับ ผู้อำนวยการสร้างแล้ว ล้อต๊อก ก็ยังเคยเป็นนักประพันธ์ด้วย ลูกเขย นั่นคือนวนิยายของล้อต๊อกที่ถูกตีพิมพ์มาก็จะกลายเป็นภาพยนตร์ในเวลาต่อมา เมื่อย่างเข้าสู่หนัง สิบหก มม ตลกรุ่นเดียวกันที่โด่งดังเวลานั้น ก็จะมี สมพงษ์พงษ์มิตร ดอกดินกัญญามาน ชูศรีมิตรสมมน นับว่าเป็นช่วงเวลาทองของคณะตลก เมื่อทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดยุคแรกนั้น ให้ผลิตรายการละครย่อยขึ้นมาเป็นงานชุดขายหัวเราะ ภายใต้ชื่อคณะของต๊อกบูมโชว์ จึงเกิดขึ้นมา มีชูศรีมิตรสมมน ทองแถม ก๊กเฮง มาเสริมคณะร่วมแสดง ขายหัวเราะได้รับความนิยมอย่างชนิดฟ้าถล่มดินทลายเป็นอย่างยิ่ง จนกระทั่ง คนดูหลายคนอยากจะเห็น ล้อต๊อกกับชูศรีมีสมมนเป็นสามีภรรยาคู่กัน เหมือนกับที่อยากให้มิตรชัยบัญชา กับเพชรลาชาวราชหรือสมบัติเมธานีกับอรัญญานามวงศ์เป็นสามีภรรยากันเลยทีเดียว และได้ชีวิตครอบครัวของล้อต๊อกหลังจากสมจิตทรัพย์สำรวยเสียชีวิตลง โดยมีทายาทร่วมกันถึงสองคน อีกทั้งวงการหนังก็เปลี่ยนความนิยม ละครโทรทัศน์มีเพิ่มมากขึ้น แต่ล้อต๊อก ก็ยังคงรับงานแสดงตลกอยู่เหมือนเดิม จากหนังโทรทัศน์ และยังตั้งคณะตลกมาเล่นตามคาเฟ่ เหมือนตลกรุ่นหลังๆโดยไม่เคยคิดว่าตัวเองนั้น เวลานี้เริ่มเข้าสู่วัยชราโดยมีชื่อเรียกติดปากกันว่าป่าต๊อกเพราะป่าต๊อกนั้น มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร คือความดี ที่มีเหนือความหล่อทำให้นักแสดงตลกหญิง ร่วมคณะอย่างชุลีพร ซึ่งอายุต่างกันกับล้อต๊อกหลายรอบยินดีมาเป็นภรรยาของล้อต๊อกอย่างภูมิใจ จนได้ให้กำเนิดมีทายาทหนึ่งคน เป็นผู้ชายชื่อว่าน้องอุ้มบุญ ป่าต๊อกใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่บ้านสวนจังหวัดฉะเชิงเทรา ล้อต๊อกมีผลงานการแสดงเป็นเวลานานหลายทศวรรษเกียรติคุณรางวัลสูงสุดสำหรับล้อต๊อกนั้นก็คือ ได้รับรางวัลสุรสาวดีหรือตุ๊กตาทองถึงสองครั้ง จากภาพยนตร์ไทยเรื่องโกฮับและหลวงตา รางวัลสุวรรณหงส์ทองคำจากภาพยนตร์ไทยเรื่องเงินเงินเงิน และรางวัลอันทรงเกียรตินักแสดงตลกทุกคนภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ รางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นักแสดงตลกประจำปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สำหรับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สวงทรัพย์สำรวย หรือป๋าต๊อกเดินเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นอันเกิดจากการเป็นคนชอบดื่มกาแฟและสูบบุหรี่จัดจนกระทั่งเมื่อวันที่สามสิบเมษายน ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่องราวชีวิตของตลกสยามสี่แผ่นดินล้อต๊อกหรือ สวงทรัพย์สำรวย ก็ได้จบชีวิตลง ในขณะที่อายุได้แปดสิบเก้าปี และก่อนเสียชีวิตก็ได้ฝากผลงานการแสดงภาพยนตร์ไว้ เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่อง ผีหัวขาด ของค่ายพระนครฟิล์ม โดยมอบมรดกการแสดง ให้ลูกให้หลานได้จดจำแบบอย่างเพื่อสร้างคุณค่าและเกียรติประวัติสืบไป แม้ว่า ล้อต๊อกจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ผลงานการแสดงที่ยังคงเหลือไว้ ก็ยังให้เราได้เห็นจนอยู่ถึงปัจจุบัน และนี่แหละครับล้อต๊อกตลกสยามสี่แผ่นดิน ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาได้ชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ